สิ่งควรรู้ก่อนรับหมาแมวจรมาเลี้ยงครับ
ค่ะ
มีอะไรบ้างครับนะครับ
พี่ฮอนจำกัดสโคปมาให้เลย3 ข้อ
ครับ
เริ่มต้นก่อนเลยเราจะต้องเข้าใจ
อืม
สัตว์ตัวนั้นก่อน เขาเป็นหมาสายพันธุ์อะไร เป็นแมวอะไร ประวัติเขามาแบบไหน เราต้องรู้เลยว่าอายุประมาณเท่าไหร่ ถ้าไม่รู้ไปหาคุณหมอตรวจก็ได้
บางที่เนี่ยเขาจะเป็นแบบเป็นมูลนิธิรับหมาแมวจรแล้วเขาก็จะมีข้อมูลเขาเอามาเนี่ยเขาจะให้คุณหมอตรวจ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ อืม ใช่
โรคเรียบร้อย
ตรวจโรคมาบอกไว้แล้วว่าเป็นแบบนี้สายพันธุ์นี้อายุประมาณเท่านู้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราจะรับ
คุณก็สามารถไปเลือกตัวไหนถูกโฉลกก็ไปได้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะมีข้อดีเรื่องของการเขาคัดกรองมาให้แล้วว่าสภาพเป็นไง
ประมาณหนึ่งเราก็จะได้รู้อยู่แล้วว่าอ๋อสายพันธุ์นี้มันเหมาะกับเราไหม
เหมาะกับเราไหม
แมวสายพันธุ์นี้หมาสายพันธุ์นี้อะไรอย่างเงี้ย
โอเค แต่ถ้าเราไปเจอแบบจอดข้างทางปุ๊บแมวเดินออกมาปุ๊บ
ค่ะ นี่ก็เหมือนกัน
อยู่ตรงหน้าเนี่ย
จริงๆถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุจริงๆเราก็ต้องช่วยนะ
อ่า
ช่วยก่อนส่งโรงพยาบาลส่งหาหมอก่อนแล้วก็หลังจากนั้นถ้าเลี้ยงได้เลี้ยงไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
อ่า อ่า อ่า
อย่างที่สองที่คุณต้องคำนึงก่อนคือที่บ้าน
อืม
สถานที่คุณพร้อมไหม
อืม
กับหมาแบบนี้หมาแมวสายพันธุ์นี้แบบนี้ที่นอน
อืม อืม
ที่ขับถ่ายที่วิ่งเล่น
อืม
ต้องมีหมด
ที่อยู่อาศัยเนี่ยต้องพร้อม
ใช่ค่ะต้องพร้อม
ไม่ได้หมายความว่าบ้านคุณต้องหลังใหญ่นะครับแต่ว่าคุณสามารถเลือกสัตว์เลี้ยงที่มันเหมาะสมกับรูปแบบการอยู่อาศัยของคุณได้
ค่ะ ใช่ต้องพร้อมด้วย
อยู่คอนโดคุณจะไปเลี้ยงร็อตไวเลอร์ก็ไม่ได้ไง
ถูกต้อง
ถูกไหมฮะคุณก็ต้องหาหมาแมวพันธุ์เล็กๆกระทัดรัดหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูความพร้อมของตัวเอง
อย่าลืมด้วยพอได้มาแล้วคุณต้องเตรียมอะไรเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างให้ครบสายจูงชามน้ำอาบน้ำแชมพูคุณจะต้องมีพวกนี้ให้ครบไม่ใช่เอามาแล้วก็มาเลี้ยงปล่อยๆไม่ได้และที่สำคัญที่สุดคือข้อ3ค่ะเรื่องเงินและเวลาเราจะต้องรู้ว่าเงินคือค่ารักษาพยาบาลสุขภาพใช่ต่างๆถูกต้องอันนี้คือเราก็ต้องเตรียมระยะยาวเลยนะเดี๋ยวนี้ถ้าเราเลี้ยงดีๆน้องหมาน้องแมวอายุ10
อืม อืม ค่าพยาบาลค่าสุขภาพ อุปกรณ์
ปีอัพขึ้นไปทั้งนั้นเลยนะคะ
อืมอืม
ก็เหมือนกับเราเลี้ยงแบบเด็กหนึ่งคนน่ะเราก็ต้องดูแลเขาทุกวัยวัยนี้ต้องเตรียมอะไรวัยนี้เตรียมยังไงดูแลสุขภาพ
อืม อืม อืม
ตรวจสุขภาพแต่ละช่วงวัยเป็นยังไงทุกอย่างใช้สตังค์ทั้งนั้น
อืม อืม แล้วก็มีเวลาให้เขามีเวลาที่คุณจะต้องอยู่เล่นกับเขาดูแลเขาอาบน้ำให้เขายิ่งเป็นหมาเนอะ
ใช่ค่ะ ถูก ใช่ ใช่ค่ะ
ต้องอาบน้ำเล่น
ค่ะ
3ข้อนี้นะครับถ้าคุณรู้สึกว่าคุณพร้อมคุณก็รับมานะครับ
รับมาได้ใช่ค่ะ
รับมาเลี้ยงดูนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าบางครั้งเนี่ยสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะเปลี่ยนทัศนคติ
ค่ะ
มันจะเปลี่ยนโลกของคุณ
มันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปเลยใช่
มันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณ ผมว่าคุณมีความสุขแน่นอนในฐานะที่ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมไม่เคยเลี้ยงแมว
ค่ะ
แล้วผมมีแมวขึ้นมาสิ่งที่เปลี่ยนก็คือผมเครียดทุกวันเลยครับแมว
ผมเครียดทุกวันเลยครับ
จริงๆมีความสุขอะ
มีความสุขล้อเล
มีความสุข่มีความสุขนะมีความสุขมากนะครับก็เราก็จะมีความสุขกับมันกลับไปแล้วมันก็จะทำให้เรามีชีวิตชีวานะครับและข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับคุณก็สามารถติดตามกันได้ที่เพจบ้านและสวนเพชรนะฮะแล้วก็ฝากติดตามบ้านหลังใหญ่ของพวกเราไว้ด้วยนะครับ
น ใช่ค่ะ ต้อง ค่ะ
มีบ้านและสวนนะมีรูมนะฮะมี My Home มีบ้านและสวน
อ่า ค่ะ ใช่ค่ะ
Garden and Farm นะครับบ้านและสวน
ใช่ค่ะ
Explorer Club
ค่ะ
National Geographic Thailand แล้วก็บ้านและสวนเพชรแล้วก็น้องใหม่อย่าลืมติดตามนะครับบ้านและสวนกินดีอยู่ดีเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพอาหารการกินนะครับ
ค่ะ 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 ใช่แล้ว
และคราวหน้า เราจะมีเนื้อหา มีเรื่องราว มีข้อมูลอะไรดีๆ มาฝากกันนั้น ก็อย่าลืมติดตามบ้านและสวนปรึกษาหารือกันต่อครับ